สวัสดีค่ะ วันนี้มาอ่านมังงะเรื่องการกลับมาแก้แค้นของภรรยาขี้แพ้ของผม ตอนที่ สิบห้า เพจผู้แปลอันนี้เมื่อสบายๆไปแล้วไปอ่านกันเลย เป็นครอบครัวที่ยุ่งยิ่งมาก มีหน้าล่ะเธอถึงได้ขี้ขลาดขนาดนี้ ทางตระกูลจางไม่หยุดง่ายๆแน่ ต้องให้เธอมาอยู่ที่ตระกูลกู้เท่านั้น เธอจะปลอดภัย ขอโทษนะคะ พอดีรถของคุณจอดขวางทางรถของฉันอยู่นะคะ อ๋อ ขอโทษครับ เดี๋ยวผมไปเดี๋ยวนี้ครับ ไม่เป็นไรค่ะ รถคันนี้ขับออกมาจากบ้านของฉัน พี่ชายเศรษฐีคนนี้อยู่ในรถเป็นใครกันนะ อรุณสวัสดิ์ อรุณสวัสดิ์ค่ะ สำหรับข้อเสนอของคุณกู้ พูดมาเมื่อคืนนั้นฉันยัง ไม่ต้องพูดมา ไม่ต้องพูดมาก ขึ้นรถกับผม ผมจะพาคุณไปจากที่นี่ ที่นี่คือ ไข่ฟะ คุณกู้นี่มันอะไรกันนะคะ คุณไม่อยากแก้แค้นเหรอ มันลักพาตัวคุณ คุณเกือบจะเสียความบริสุทธิ์ คุณไม่อยาก คุณไม่อยากจะปลอมปะปลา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 ปลอมใจตัวเองหน่อยเหรอ แต่ว่าฉัน เอ่อ ไม่มีแต่ทั้งนั้น คุณรู้ว่าผมกำลังหมายความว่าอะไร ผมแค่ ผมแค่สะท้อนความรู้สึกในใจของคุณออกมาเท่านั้น แบบนี้ล่ะ จับมันให้แน่นๆ จริงๆแล้วการต่อต้านเป็นอะไรที่ได้ทำได้ง่ายมาก คุณเป็นผู้หญิงที่ฉลาด คุณคงรู้ว่าควรจะทำยังไง เอาเลย จางยู่ ได้โปรดเถอะครับ ผมผิดไปแล้วครับ ยกขึ้นนิดนึง จบ จบ ทำไมเขาไม่ทำมาเป็นรูปภาพแบบเนี้ย ทำไมเขาไม่ทำมาเป็นรูปภาพแบบนั้น เขาทำแบบเนี้ยทำไมหนูไม่ชอบกดลิงก์อ่านน่ะ นะนะบ๊ายบายเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะจุ๊บๆ